จากในใจของเรา
นานๆทำอะไรแบบนี้ทีนึงก็สนุกดีเหมือนกันเนาะ
ชัดเจนตามเพลง
เนาะ
ที่พาเราย้อนไป
โอ้ <laughs> อ่อน
แข่งกันปะล่ะ
ถ้าฉันชนะฉันได้อะไร
ถ้านายชนะ ฉันให้ปลากระป๋องนายโหลนึง แต่ถ้าฉันชนะ นายต้องยกหนังสือการ์ตูนสแลมดังทั้งชุดให้ฉัน
เฮ้ยไม่แฟร์เอาเปรียบนี่หว่าปลากระป๋องหนึ่งโหลแลกกับสแลมดังหนึ่งชุด หมูไม่เอาอะขี้โกง
กลัวดิ
กลัวที่ไหนมาเด้
เอาดิ
ว้า
ทำไมวะ ดูฉัน
เอามา อ่อน อ่อนมาก <laughs> คราวนี้นะฉันจะหลับตาเลยปิดตาด้วย
เวอร์
ว้าว
เฮ้ย ทำไมวะ
กลับไปเรียนมาใหม่ไป คราวนี้นะจะหันหลังโยนให้ดูเลย ว้าว อ่อน
ไอ้ทอย
แกเล่นเรื่องแกเหมียว โอ้โหเปื้อนหน้าหมด
หายกัน
หายกันเรื่อง
ก็แกโกหกฉันเรื่องน้องเปิ้ล
ฉันโกหกอะไรแกวะ
ไม่ต้องมาทำเนียน เปิ้ลเล่าให้ฉันฟังหมดแล้ว
เล่าอะไร
แกไม่มีอะไรจะบอกฉันแน่นะ
ไม่มีอะ แล้วแกล่ะ
ฉันก็ไม่มีอะไรจะบอกแก
ก็แล้วไป